นิทานเรื่อง ลูกหมีไม่อยากแปรงฟัน ในป่าลึกเขียวชอุ่ม มีลูกหมีตัวน้อยขนนุ่ม ชื่อว่าโมโม โมโมอาศัยอยู่กับแม่หมีในบ้านไม้ริมลำธาร ทุกเช้าเมื่อพระอาทิตย์โผล่พ้นยอดไม้ แม่หมีจะร้องเรียก โมโมจ๋า ได้เวลาแปรงฟันแล้วลูก แต่โมโมทำเสียงอิดออด โอ๊ย หนูยังง่วงอยู่เลยแม่ ขอสักแป๊บนะ แล้วเจ้าหมีน้อยก็แอบกลิ้งลงเตียง วิ่งออกไปเล่นกับเพื่อนๆ ผึ้งน้อย ปลาน้อย กระต่ายจอมซน และกระรอกพูดมาก แม่หมีได้แต่ส่ายหน้าเบาๆ เฮ้ย ลูกแม่ เวลาผ่านไปหลายวัน โมโม่ก็ยังแอบหนีไปเล่น ไม่ยอมแปรงฟัน จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เสียงร้องดังลั่นบ้าน อาก แม่จ๋าฟันหนูเจ็บบึบบึบ แม่หมีรีบวิ่งเข้ามาดู เห็นโมโม่น้ำตาไหล กุ่มแก้มปูดปูด ไม่เป็นไรนะลูก แม่จะพาไปหาหมอฟันทันที แม่หมีอุ้มโมโม่ขึ้นหลัง เดินทางผ่านลำธาร ผ่านภูเขาเล็กๆ ไปยังบ้านต้นไม้ของหมอฟันกระต่าย หมอฟันกระต่ายใส่แว่นกลมๆ ยิ้มใจดี เอาละจ้าโมโม่ อ้าปากกว้างๆหน่อยนะ ฮ่า โมโม่อ้าปากเบาๆ อ้า หมอฟันกระต่ายตรวจแล้วขมวดคิ้ว ฟันหนูเริ่มผุแล้วล่ะ เพราะไม่แปรงฟันให้สะอาด โมโม่หน้าเศร้า หนูไม่อยากให้ฟันผุเลย หมอฟันกระต่ายยิ้ม ยังไม่สาย ถ้าหนูเริ่มแปรงฟันดีๆ ตั้งแต่วันนี้ แม่หมีลูบหัวลูกเบาๆ เห็นไหมลูก แค่ไม่แปรงฟัน ฟันก็เจ็บได้เหมือนเรานะ โมโม่พยักหน้าหงึกหงึก หนูจะตั้งใจแปรงฟันทุกวันเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าเช้าหรือก่อนนอน โมโม่จะวิ่งไปหยิบแปรงฟันเอง ร้องเพลงไป แปรงฟันไป แปรง แปรงซี่นี้ก่อน แล้วแปรงฟันหน้า ฟันบน ฟันล่าง ยาสีฟันหอมดีจัง แม่หมียิ้มกว้าง และเพื่อนสัตว์ทั้งป่าก็พากันชื่นชม โมโม่ยิ้มที ฟันขาวใสวิ้งเลย ลูกหมีน้อยกลายเป็นหมีที่มีฟันแข็งแรงที่สุดในป่า และไม่เคยลืมบทเรียนจากฟันผุวันนั้นอีกเลย